รากเพื่อทำให้รากเขาแบบดูเสมือนจริงครับให้เขาเป็นเส้นใหญ่แล้วก็มีแตกแขนงไปของแต่ละเส้นเนี่ยครับ
การเบรกรากหมายความว่า
ก็คือรากเขาเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยพอเราเบรกปุ๊บก็คือตัดตัดแล้วเอาสวัสดีครับ
วันนี้คุณมด
บอนไซบ้านมดครับ
บอนไซบ้านมดนะครับมาอยู่ริมสระสวยงามโหบรรยากาศดีเนาะ
ครับ ครับผม
ด้านหลังนั้นเป็นไม้เด่นทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
เอาวันนี้อยากจะให้คุณมดมาแนะนำการสร้างไม้ครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้างต้นโพฮาวายครับ
โพฮาวาย
ครับและ
ว่ากว่าจะมาเป็นขนาดนี้
ครับผม
สวยงาม จบหรือยังครับคุณมด
<laughs> รอรายละเอียดข้างบนอีกหน่อยครับ
ต่อรายละเอียด
ครับผม
นะครับมาดูครับขั้นตอนเชิญเลยครับ
นี่คือต้นนี้ผมสร้างตั้งแต่กิ่งตอนครับ เลี้ยงโคนให้ได้ขนาดประมาณ สามสี่ ปีครับ
อ่ะเลี้ยงรากเนี่ยฮะ
จัดรากครับตอนตอนเสร็จแล้วก็มาจัดราก
ใช้เวลากี่ปีครับช่วงจัดราก
จัดรากพร้อมขนาดก็ประมาณสาม สามปีครับ
หมายความว่าเลี้ยงพร้อมกันจัดรากกับตัวนี้
พร้อมพร้อม พร้อมกันใช่ครับ
สามปี
ประมาณสามปีครับ
แล้วค่อยมา
มาตัดครับ
ตัดเรียกว่าตัดเฉียงแรก
ตัดเขียงแรกครับพอตัดเขียงแรกก็จะได้กิ่งหนึ่งครับ
ครับผม
กิ่งหนึ่งก็ปุ๊บ แล้วก็จะได้ลำต้นต่อขึ้นไปครับ
ตั้งยอดขึ้นมา
ตั้งยอดขึ้นมา
ขณะที่อยู่ที่สร้างกิ่งหนึ่งและตั้งยอดกี่ปีครับ
ประมาณ ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆถึงจะมาได้ตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วต่อไปครับ
ต่อมาก็มาตัดเขียงตรงลำต้นนี้อีกทีก็จะได้กิ่งสองครับ
นะกิ่งสอง
กิ่งสองแล้วก็ตั้งต้นกลับมาครับ
เออเมื่อกี้นี้สี่ปีแล้วนะ
ครับผม
สี่ปีแล้วนะ
ตั้งตั้งต้นกลับมาปุ๊บทีนี้ก็ประมาณปีกว่าๆครับเลี้ยงลำนี้ขึ้นมาครับ
ห้าปี
อ่าเลี้ยงลำนี้เสร็จตัดนี่ครับแล้วก็ได้กิ่งหลังครับ
ครับผม
กิ่งหลังตั้งต้นขึ้นมาอีกประมาณปีนึงครับ
ครับหกปีครับ
ก็ตัดเขียงครับก็จะได้กิ่งหน้าครับ
นะครับได้กิ่งหน้า
ก็สลับกันไปครับแล้วก็ตั้งมาอีกอันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบปีเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาทำชุดยอดบนนะครับ
โอ้โหชุดยอดบนนะครับเพราะฉะนั้น
แล้วก็
นะสามปี สี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีครับ
ครับผม
ปีนี้เป็นปีที่แปดนะครับ
ครับผม
โอ้โหนี่แปดปีนะครับแล้วสวยด้วยนะฮะต้นนี้สวยนะ
ครับผม
คนทำเป็นไงครับพอใจภูมิใจไหม
<laughs> พอใจอยู่ครับ
ต้นนี้พอใจนะ
ครับผม
พอใจราคาก็ต้องเป็นที่พอใจแน่นอนนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
เนี่ยครับผมขออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องรากเนี่ยครับก็คือไม้ชนิดนี้ถ้าเราเลี้ยงมันนานแล้วรากเขาใหญ่แล้วเราต้องมาคอยเบรกรากเพื่อทำให้รากเขาแบบดูเสมือนจริงครับให้เขาเป็นเส้นใหญ่แล้วก็มีแตกแขนงไปของแต่ละเส้นเนี่ยครับ
ได้ ได้ครับ การเบรกรากหมายความว่า
ก็คือรากเขาเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยพอเราเบรกปุ๊บก็คือตัด ตัดแล้วเอาขุยมะพร้าวกลบไว้แล้วเขาจะมีรากฝอยแตกมาเนี่ยครับ แล้วเราก็
ทำทำไมไม่ปล่อยให้เขาใหญ่เหตุผล
ก็คือมันจะดูทื่อๆไปอะครับ
อ๋อถ้าใหญ่มากไปเขาจะแย่งตัวอื่นด้วย
ใช่ครับเนี่ยครับ พอแป๊บนึงนะครับเนี่ยพอพอพอตัดมาปุ๊บเนี่ยครับ เห็นมาเขาจะมีรากใหญ่แล้วไล่มาเล็กอะครับ
เกิดความพลิ้วอารมณ์อารมณ์สวยงาม
ใช่ใช่ ใช่ครับ เนี่ยครับ
นะครับ มันจะได้อารมณ์มากกว่าที่จะให้ทื่อไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับนี่รากเพิ่มเติมแล้วดินฮะดินดินดินแนะนำดินหน่อย
ดินนี้ผมจะใช้เป็นใบก้ามปูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ หมักหมักจนให้เขาแบบเป็นแบบป่นๆเลยครับ
ปนเลยนะฮะ
แล้วเอามาร่อนครับผสม
โอ้ต้องมาร่อนอีก
เอามาร่อนครับ แล้วก็ผสมกับหินภูเขาไฟเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้เขามีความโป่งครับ แล้วก็ใส่มะพร้าวสับนิดหน่อย สับเล็กนะครับ
อ๋อใส่มะพร้าวสับเล็กนะครับนี่
ใช่ครับเนี่ยครับ
เนี่ยนะฮะยังไม่ต้องหมักก็ได้มะพร้าวสับเล็ก
ครับผม ไม่ไม่ต้องครับ หมักแค่ใบก้ามปูอย่างเดียวครับ
โอ้นะครับหินภูเขาไฟในอัตราส่วนที่ต้องทดลองเอง
ใช่ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วกะเอา
กะเอาครับ
เพราะเพราะเพราะเราทำแล้วเราจะคุ้นมือเคยมือแล้วนะครับ
ครับผมใช่ครับ
นะฮะนี่เป็นแนะนำกลเม็ดเคล็ดลับเลยในการสร้างงานบอนไซนะครับใช้เวลาทั้งหมดนี่แปดปีนะฮะโดยประมาณเนาะ
ครับผม ครับผม
ถ้าแปดปีนะครับสำหรับต้นนี้ ราคาเปิดเท่าไหร่ครับเอาต้นนี้ต้นเดียว
ประมาณเกือบสองหมื่นนะครับ
เกือบสองหมื่นนะครับหลักหมื่นแน่นอนเกือบสองหมื่นนะครับไม่บอกนะอาจจะสองหมื่นห้าก็ได้นะครับถ้ามันสวยเปลี่ยนใจ
<laughs>
นะครับราราคานี้เฉพาะวันนี้
ครับ
บอกด้วยครับราคานี้เฉพาะวันนี้
ราคานี้เฉพาะวันนี้นะครับ <chuckles>
เออเฉพาะวันนี้แต่ว่าถ้าถ้าอีกเดือนหนึ่งสองเดือนไม่รู้ด้วยนะ
ครับผม
นะครับขอบคุณครับคุณมดครับกลเม็ดเคล็ดลับอีกอันหนึ่งคร
ครับสวัสัดีครับ
บขอบคุณมากโอ้โหร้อนด้วยนะครับ
<chuckles>
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I.